เปิดเหตุผลสุดซึ้ง เบิร์ดยอมให้แตงโมนิดาไปล่องเรือกับเพื่อน โดยไม่สงสัย หนุ่มกรรชัยเล่าถึงเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์หลังจากได้คุยกัน โดยถามเบิร์ดว่าเบิร์ดรู้หรือเปล่าว่าแตงโมจะไปลงเรือในวันนั้น โดยเบิร์ดตอบว่ารู้ เพราะแตงโมเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะไปนั่งเรือกับเพื่อน ซึ่งเบิร์ดก็ไม่ได้ถามอะไรต่อ หนุ่มกรรชัยก็เลยถามว่าทำไมจึงไม่ถามอะไรต่อล่ะ ไม่สงสัยอะไรเลยหรือโดยหนุ่มเบิร์ดตอบว่าไม่เลย เพราะที่ผ่านมาแตงโมมักจะถูกตีกรอบไม่ค่อยได้รับอิสรภาพทางความรัก เบิร์ดรู้สึกว่าแตงโมควรได้รับอิสระในการที่จะไปไหนมาไหน ไม่ได้หมายความว่าเรารักกันแล้วเขาจะต้องมายึดติดอยู่กับเรา ห้ามเขาไปเที่ยว เบิร์ดอยากให้แตงโมได้ไปเที่ยว ได้ไปอยู่กับเพื่อน โดยที่เรายังรักกันทั้งนี้เมื่อเวลาประมาณ 23 นาฬิกาของวันที่ 4 มีนาคม เบิร์ดได้โพสต์ภาพคู่กับแตงโมลงในอินสตาแกรม โดยมีคนเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก พร้อมชื่นชมความรักของทั้งคู่ที่มีให้แก่กัน
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ